สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนใดๆการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 36 กับเกม unsleepsheepracing นะครับ เกมวิ่งแกะ แห่งค่าย Bitkub Chain นะ อันนี้เราก็จะมาซื้ออาหารตุนกันนะ เอ๊ะทำไมมันเหลือเวลาแค่วันเดียวนะเอา5วัน5วัน เราจะมาซื้ออาหารตุนแต่ก่อนอื่นนะเราต้องมาเอาซีดไปขายก่อนนะ เพราะเมื่อวานผม เหลืออีก2อันนะ ผมเอา เบอร์เกอร์ไปขายแล้วนะเอ้ยอันนี้ผมถอนแล้วนี่นา อันนี้ผมก็ ถอนแล้วหรือเปล่านะ โอเค งง ผมถอนออกหมดแล้วนี่นา ผมต้อง แปลงเหรียญผมแปลงแล้วอ๋องงเฉยๆใช่เมื่อวานผมถอนออกหมดแล้ว แล้วก็ขายซีดออกหมดแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะไปซื้อต้นหญ้านะ <laughs> วัวแก่ผมเป็นวัวชอบกินหญ้านะ ชอบกินหญ้านะครับตอนนี้เหรียญปูของผมมี297นะ เมื่อวานผมซื้อไป 15,000 นะ วันนี้ผมก็จะซื้ออีกนะ ดูที่เงิน 16,000 หลักตืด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  นะคิดว่าอาหารมันน่าจะแพงขึ้นนะครับ เลยผมก็จะซื้อตุนเอาไว้นะ เอ้า ทำไมเอ้ยไม่ใช่ผมมั่วแล้ว ผมเข้าไปผิดนะ จริงๆมันก็ต้องเข้าตรงนี้นะ นี่ผมก็มั่วละ ผมก็ซื้อผิด ผมก็ว่าอยู่ นะเรียบร้อย นะเจอกัน นะเลือกตามสูตรนะ น่าจะ 4-5 ครั้งนะ น่าจะได้นะ รอสักครู่ อ่ะได้ละ 3-4 ครั้งเท่านั้นนะ ใส่รหัสพินไป อะไรหรอกอันนี้ไม่รู้หรอก <laughs> รหัสพิน เปลี่ยนได้เรื่อยๆนะไง ตืดรอก่อนอาหารผมก็จะน่าจะมี30,000เลยนะ 30,000แกะผมเนี่ยนะไอแกะฟรีผมเนี่ยแกะกินหญ้าเนี่ยนะมันก็ ถ้าเกิดกิน พลังงานเต็มนะ มันจะวิ่งได้5ครั้งนะผมมี30,000ครั้งผมมี30,000ผมน่าจะกินได้ประมาณเท่าไหร่ถ้า500ก็จะวิ่ง5รอบ 5,000 ก็จะวิ่งได้50รอบเลยนะโอ้ผมมี30,000โอ้วิ่งได้250รอบเลยนะแต่ไม่รู้อนาคตมันจะกินเพิ่มหรือเปล่านะ แกะตัวอื่นมันอาจจะกินน้อยกว่าของผมก็ได้เพราะแกะแต่ละตัวมันกินไม่เท่ากันนะก็ซื้ออาหารเก็บไว้ก่อนนะ ตุนไว้ ตึ้งเนี่ย ได้ละ30,000นะเราไปจัดกันสักหนึ่งรอบไป เราไปวิ่งกันสักหนึ่งรอบ let's go สักหนึ่งรอบก็ได้ตั๋วฟรีมานะอันนี้ก็จริงๆสะสมเหรียญได้528นะแต่ว่าเอาไปใช้ เอาไปวิ่งเสียสักครึ่งหนึ่งไม่วิ่งเท่าที่เขาให้ฟรีแล้วกันเราใช้ฟรีอย่างเดียวพอ เราจะใช้ตั๋วฟรีนะ แล้วก็มีตัวเดียวเราแกะ ไป let's go ไปเลยไป ที่4ก็ยังดี แน่ เอ๊ะทำไมมัน ไม่ขึ้นอันอย่าง อ้าววิ่งไปแล้วนะเดี๋ยวรอตัด ตังขึ้นไม่รู้ว่าที่เท่าไหร่นะ ยังไม่ขึ้นนะ รอขึ้นก่อนสักครู่หนึ่ง เฮ้ยเหมือนผมจะได้ที่2นะนี่ ตอนแรกมี 225K ได้ที่2เนียนกิฟเลยผมวิ่งได้เข้าที่2เดี๋ยวดูดิดูผลงานผมนี่ แต่มันไม่โชว์หรอก แต่เห็นว่ามันได้ที่2เนี่ยเนวินเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ได้ที่1แฮะหรือเปล่าวะ มันตอนเดิมมันมี222มัน200ที่2โอเค แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย